เฮ้ยมึงใช้พยากรณ์อากาศดิ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมฝนฟ้าอากาศกันนะคะ วันที่ 1 มกราคม ภาคเหนือจะมีอากาศหนาวเย็น อุณหภูมิต่ำสุด 16 องศาเซลเซียส และสูงสุดอยู่ที่ 31 องศาเซลเซียสค่ะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ อากาศเย็นถึงหนาว มีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 ถึง 18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 ถึง 31 องศาเซลเซียสค่ะ
ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาเซลเซียส
ส่วนภาคใต้นะคะ มีฝนร้อยละ 40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-25 องศา อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 30-32 องศา ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลคลื่นสูง 3 เมตร ชาวประมงและนักท่องเที่ยวไม่ควรลงทะเลนะคะ
กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ มีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีลม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ 20-21 องศาเซลเซียส ส่วนลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ความเร็วอยู่ที่ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
เฮ้ยเพื่อนดูอะไรกันอะ
ชาวอเมริกันในรัฐโคโลราโดของสหรัฐเผชิญสภาพอากาศเย็นจัด หิมะตกหนาถึง 15 เซนติเมตร พากันขับรถออกมาต่อแถวยาวเหยียด เพื่อรับเครื่องฮีตเตอร์และน้ำดื่ม นำไปใช้ต่อสู้กับสภาพอากาศเลวร้ายในช่วงนี้ ซึ่งยังเป็นการซ้ำเติมความทุกข์ของผู้ประสบภัยไฟป่าในหลายพื้นที่ระหว่างเมืองเดนเวอร์และโบลเดอร์ ซึ่งบ้านเรือนถูกเผาวอดนับพันหลัง ตั้งแต่วันพฤหัสบดีและมีผู้สูญหาย 3 คนค่ะ ส่วนประเทศไทยเรานะคะ เขาเตือนให้ระวังฝนในจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ
Happy New Year จบละ
บอก